อ่ะลูกค้า
เจพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โหรู้จักด้วย
นี่
เขาว่าเขาจะว่างเป็นสามหมื่นห้าเกิดประมาณเดี๋ยวเขาจะมาหนีว่าสั่นอืม
ไปวางมือไหนสามหมื่นห้า
ก็เดี๋ยว เนี่ยนี่เด็กเขากำลังคุยกับน้องสาวนี่
อ๋อที่อื่นเขาให้วางเงินสามหมื่นห้า
อืมสามหมื่นห้าพุ่นน่ะ
อ่า
เออ
แล้วผ่านหรือยังสามหมื่นห้าให้
ผ่านผ่านได้ยังหนูผ่านได้ยัง เขาเขาให้ผ่านยังไฟแนนซ์เขาจัดผ่านบ่
หรือว่าวางเงินก่อน หรือว่ายังยังไม่ได้ทำสัญญาเลยให้วางเงินก่อน
เออ
มันก็เช็คก่อนดิว่าผ่านหรือไม่ผ่าน
ใช่ใช่ใช่
เออ
อยู่นี่กินข้าวก่อนเซ็นสัญญาก่อนผ่านแล้วค่อยวางเงิน
ใช่รับรถค่อยวางเงิน
เอออันนี้รถยังไม่ได้รับวางเงินก่อนเด้พี่ชายเด้
เออ
เออรถรถยังไม่ได้รับอย่าเพิ่งวางเงินก่อน
ยังยังไม่ได้กีบยังไม่ยังไม่ได้ได้รถจะไปไปวางเงินแน่หนูเลย
ใช่ใช่อย่าเพิ่งวางครับทำสัญญาทำอะไรผ่านก่อนแล้วค่อยแล้วค่อยว่ากัน
เออ เออ
แล้วอันนี้มาดูมาดูตัวไหนครับตัวนี้
ว่าจะมาดูสี่ประตูให้น้องแมวครับ
อ๋อมาดูคันนี้
เขาอยู่กระบินเขาอยู่กระบินนะครับ
อยู่กบินเหรอครับ
น้องเขยน้องเขย
แล้ว
อ๋อ
ก็เลยแวะมาดูให้เขา
เห็นผมจากไหน
ดูในโทรศัพท์เนี่ยครับดูทุกวัน
อ๋อดูตลอดดูตลอดนะ
เห็นดูตลอดเลยรีวิวปั๊มรีวิว
อ๋อ โอเค
ถูกใจยังว่า
นี่วันนี้มีตลาดนัดด้วยไปเดินเล่น
ครับผมครับ
เนาะ
ครับก็เลยบอกน้องว่าถ้าเกิด
อันนี้มามาดูให้ก่อน
มาดูให้น้องไว้ก่อนครับถ้าเกิดยังไงเขาไม่ผ่านให้เขามาเอานี้ผมบอกถ้าเกิดไม่ผ่านยังไงก็เดี๋ยวพี่จะช่วยถ้าเกิดยังไงก็
อ่าโอเค อ๋อ
เพราะว่าของผมมัน ก็คัน
จริงๆก็มาทางนี้เลย ไปขอไปขอเงินคืนเลยมาทางนี้เลยจบเลย
ใช่
เออไม่ต้องวางเงินเซ็นก่อน
ถ้า
ไม่ต้อง
ถ้า
ให้มันผ่านก่อน
วางเงิน
ใช่ใช่ถ้าเกิดถ้าเกิดเขายังไม่ได้วางเงินผมก็อยากให้มานี่แหละเพราะว่าอยู่นี่ผมมองดูแล้วมีแต่คนมาออก
อ่า มาเช็คเลยเครดิตนู่นนี่นั่นที่นี่เลยแล้วเสร็จปุ๊บค่อยวางตอนออกรถ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่เช็คเครดิตได้ยังว่า
อ่าใช่ใช่
ตอนแรกก็จะต้องห้าหมื่นมันเนี่ย
หรอ
<laughs> ผมจะบอกถ้าเกิดห้าหมื่นก็หาเต็นท์ใหม่ก็ได้เลยบอกงี้
ของของผมมานี่ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อืมใช่ใช่
ไม่มีปัญหา
ใช่ใช่
ผ่านจริงหรือเปล่าขอเอาให้มันผ่านก่อนใช่ไหม
มาเอาให้ถูกใจ มาให้ถูกใจดูรถให้ชอบ
อืม
อ่า
อืม
แล้วค่อยว่ากันเรื่องเงินเนาะ
นั่นนะ แล้วมีอยู่สองสีเลยมีสีของไอ้เอ๋เนี่ยสีบอลเห็นบ่สีบอลนั่นแหละก็สีขาว แต่ตัวนี้คือผ่อนสบายสบายเอ๋ว่าเพราะเงินเดือนสองคนมันก็สบายอยู่แล้วถึงว่าเงินเดือนสองคนอ่ะผ่อน
นี่
เงินเดือนสองคนก็สองคนก็ล้านหนึ่ง
บ้านแล้วผ่อนรถ <laughs> ถ้าเกิดตัวถูกไหมวันนี้ผมมาออกเงินสดเลยเนี่ย
นี่
โอ้ยขอบคุณมากฮะ
<laughs> ถ้ามันผมไม่ถูกดูแต่ดูดูรีวิวอยู่อยากได้อยู่
ได้ได้
รีวิวที่นี่ก็ต้องมาซื้อจากที่นี่นะไม่ใช่ไปซื้อที่อื่นนะพี่ชายนะ
เออแมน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 
เออ
คนอีสานตัวเนี่ยเลี้ยงวัวไปว่าแม่นน้อยๆปลาเต็นปลาเต็น
ผม ผมฟังได้แต่ว่าพูดไม่ค่อยได้ ด่าผมเป็นภาษาอีสานที่ผมฟังออกนะ
<laughs> เจ้าของเต็นท์โอ้เจ้าของเต็นท์
เออนี่อยู่กับสองเต็นท์เนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออเจ้าของเต็นท์นี่น้อยเนาะ
สวัสดีครับ
เออ น้องสาวก็อยู่บ้านเนาะเขาเข้าเขาเขาทำงานสามสี่
โอเค เอาให้ชอบเอาให้ชอบ
พาแกแวะมาเช็คเครดิตก่อนว่าผ่าน
อืม อืมอืมได้
อ่า
จริงไม่ผ่านจริง
ได้ได้ ได้ได้ได้
อ่า
นะที่นี่ไม่ผ่านก็ไม่ได้เก็บเงินไม่ใช่
ไม่ได้เก็บไม่ได้
อืมอืม
เออถ้าผ่าน
ไม่ได้จองไม่ได้อะไร
สมมติว่าถ้าผ่านจะรับรถจะดาววางดาวค่อยวันรับรถค่อยวางใช่
ว่ากัน
ค่อยว่ากันใหม่เนาะ
ไม่ใช่ไปเก็บเงินกันก่อนใช่
ครับผมครับครับครับ
โอเค
ผมก็ยังมาอยู่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเซลล์ต้อมดูแลใช่ไหมนะเดี๋ยวติดขัดอะไรนี่แจ้งเซลล์ต้อมเลย
ครับผมครับครับ
นะครับยังไงขอบคุณมากๆขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับผม แต่ว่าเกิดผมผมก็ชอบอันนี้แหละ
โอเคครับ มาดูให้ลูกมาดูให้น้องสาวก่อนจบไม่จบเดี๋ยวว่ากันนะฮะโอเคครับยังไงฝากไว้ด้วยครับกับบิ๊กสระแก้วครับสวัสดีครับ
เออเดี๋ยวว่ามาไหนจะแวะมาเบิ่งแล้วผมเด้อ